ชื่อปีโป้ค่ะครู
ค่ะ
ทำไมหน้าเหมือนโปเต้อะแต่งตัวเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงมาอีกโปเต้
เออใช่เธอใส่กระโปรงมาทำไม
เอามา
เธอใช้เด็กชายอยู่ เธอไม่ใช่เด็กหญิง
เฮ้ยโปเต้ยูรี่มานี่แล้ว น้ำหนึ่งอยู่ไหนเนี่ยโปเต้แน่ใจเหรอว่าคุณน้ำหนึ่งจะไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้หรอกมั้ง
พี่ตีกับพี่ไว้เขาเล่นอะไรกัน
เล่นไพ่ไงนี่แอบมาเล่นอีกแล้วอูโน่ไง
ไม่เป็นคราวนั้นครูก็จับได้เรื่องอูโน่นี่ยังจะมาเล่นอีก
ครูยึดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
แอบไปเอามาไง เนี่ยโปเต้เธอต้องทำเนียนๆให้เป็นนักเรียนใหม่เลยนะรู้ไหม
ชื่อปีโป้เลย
ปีโป้เหรอ
ปีโป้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 
ป้าเดี๋ยวเราพาเธอไปแนะนำให้ครูน้ำหนึ่ง
จริง
สวัสดีทุกคนทำอะไรอยู่
สวีดัส
สวีดัสจ้านี่นักเรียนใหม่
สวัสดี
นักเรียนใหม่นะจ๊ะ
ดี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 
ปีโป้จ้า
ชื่อปีโป้นะก็อย่าไปหาจีบนะรู้ไหม
อะไรเหรอ แฟนก็ไม่ใช่
เอา
ก็ไม่ใช่
ละมาแก้สูตรอีกแล้วเนี่ยแก้ทุกวัน
เอา
จริง
ติดไม่รู้กี่ตัว เดี๋ยวไปแนะนำให้คุณน้ำหนึ่งก่อนไป
อะไร ไพ่ก็ซื้อมา
เล่นมังเด เรียกเขา
นี่ไพ่นี้โดนครูยึดไปแล้วนะ
ฉันก็ไปตามไม่มันขโมยห้องปกครองมา
นี่เสียงดัง มาก็รู้อยู่คนนี้ยังกับผีมาได้อยู่ก็มาอยู่ก็มา
อยู่ดีก็โผล่เนี่ยเผลอๆโผล่นี่
สักแป๊บไปขุดออกมาโผล่ออกมา
ไม่ใช่ไม่ใช่คนไม่ใช่ผัก
อ๋อ
ว่าดี พูดนะ
แดดมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
คุณครูน้ำหนึ่งสวัสดีค่ะ
สวัสดีลูก
สวัสดีค่ะฮัลโหล อาริโตโอสมา
มาอะไรเนี่ยวันนี้มาแปลกๆนะพวกเธอเนี่ยโอ๊ย
ครูนี่หนูมีข่าวจะมาบอก
อะไรอีกข่าวอะไรอีกข่าวดีข่าวร้าย
ข่าวดี
ข่าวดีข่าวร้าย
ข่าวดี
เจ้าแน่
นักเรียนใหม่
นักเรียนใหม่ค่ะครู
หนูชื่อปีโป้ค่ะ
อ้าวทำไมครูไม่รู้ว่ามีนักเรียนใหม่เนี่ยไม่เห็นมีใครแจ้ง
สงสัยผอ.ยังไม่ได้แจ้ง
ครูทำเอกสารตกหล่นปะเนี่ยมีนักเรียนใหม่ทำไมครูไม่รู้
จริง
เฮ้ยไม่ใช่สิมันต้อง
ชื่อปีโป้ค่ะครู
ค่ะ
ทำไมหน้าเหมือนโปเต้อะ
เขาบอกว่า
วันนี้โปเต้โปเต้ไม่สบายค่ะโปเต้ลา
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมนักเรียนใหม่ไม่มีใครแจ้งครู
ผอ.อาจจะยังไม่ได้แจ้งอะค่ะครู
ดูแต่งตัวสิ
ครูแต่เหมือนว่าโปเต้อะเขาจะไม่เรียนแล้วนะ
กระดุมไปไหนเนี่ยกระดุม
ครูฟังหนูนะครู คือเหมือนว่าโปเต้จะไม่เรียนแล้ว
จริงเนี่ย
เอ้าทำไมอะ
พี่โปเต้ไม่ได้ทำเล็บนะดูนี่เห็นไหม
โอ้โหนักเรียนใหม่นี่เธอครบชุดเลยนะ
เธอหลุดชื่อโป๊ะชื่อเรามานะ
อะไรนะเกลลี่
อ๋อปีโป้เขาทำเล็บมาแต่ว่าโปเต้เขาว่าจะไม่เรียนแล้วเพราะหลักสูตรมันยากเกิน
ไม่มีอะไรค่ะปีโป้ค่ะ ใช
นี่เดี๋ยวก่อนค่รูจะบอกอะไรให้นะตอนนี้ครูเบื่อตากล้องมากเลยมันชอบใส่ไฟครูอะ
ไป ไหน
แล้วทำไมแต่งตัวอย่างนี้เนี่ยโปเลยนะ
ปีโป้
ปีโป้ ปีโป้ฮะ ดูนี่เนี่ยเสื้อก็ไม่ติดกระดุมให้เรียบร้อยกระดุมไม่มีอีกโชว์
ก็หนูไม่รู้สินะ
เล็บก็ทำปากก็แดงหน้าก็
คะ
ก็
แต่ง
เขาไม่รู้เขาเป็นนักเรียนใหม่
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เขาคิดว่าโรงเรียนเราเป็นโรงเรียนอินเตอร์ไงคะคุณครู
แต่มัน เหมือนโปเต้อะ
ไม่เหมือน
ไม่เหมือนดูการแต่งตัวดูรองเท้าดูถุงเท้าไม่เหมือนเลย
เหมือนยังไงก็เหมือน
เอาอะไรมาเหมือน
ฝาแฝดหรือเปล่าก็ไม่รู้
ก็ดูสิหน้าเหมือนแล้วถ้าไม่มีผมแบบนี้นะเหมือนเลย
ครู หน้าใครๆมันก็เหมือนกันได้ไหมหน้าหนูยังเหมือนหน้าครูเลย
ใช่ เออ
เอออ่ะปีโป้ก็ปีโป้
มากันหมด อ้าวครูสวัสดีครับ
โอ้ครับสวัสดีครับน่ายังพูดไม่ทันขาดคำอ่ะเชื่อยัง
ใส่วิกทำไมเนี่ยโปเต้ เออใส่วิกทำไมพี่โปเต้
ไงแต่วิอะไรนี่ปีโป้
อุ้ยอันนี้พี่ปีโป้ ปีโป้
ใส่หน้าเราน่าจะเหมือนกัน
ก็เมื่อกี้ไงที่เอาไปแนะนำอ่ะว่าชื่อปีโป้
อ๋อ
แต่หน้าคล้ายโปเต้อยู่นะ
เออจริงๆครูก็
หน้าคล้ายโปเต้จริง
โปเต้
ว่าใครโปเต้
อะไม่เรียนแล้ว
ฝาแฝดคน
ใช่
นี่
ฝาเปล่า
วันนั้นอ่ะโปเต้ไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะบอก วันนั้นโปเต้ตดใครได้ยินบ้าง วันนั้นโปเต้ตดใครได้ยินบ้าง
ไม่ได้ยินอ่ะจะเหม็นเหม็นมาก
ตดไหนครูตดที่ไหน เหม็น
โอ้โปเต้ไม่ยอมรับนะ
หนูไม่ได้ตดค่ะครูหนูไม่ได้ตดค่ะครู อุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย เห็นไหมเห็นไหม
เป๊ะตอบ
โป๊ะแตก
โปเต้
ใช่ครูเขาอะมาหาหนูแล้วเขาก็บอกว่าเขาชื่อโปเต้เอ้ยไม่ใช่เขามาหาหนูแล้วเขาบอกว่า
ปีโป้
ไม่ต้องเธอสองคนน่ะสวมรู้ร่วมคิดกันโปเต้
ชื่อปีโป้
เห็นไหมครูว่าแล้วต้องเป็นเธออะหน้าตาเธอนี่ใช่เลยแหมมา
โอ้นึกว่า
โอ้พี่
ใส่วิกนึกว่าครู
เด็กใหม่มาจีบ
โปเต้โป๊ะ
จะจำไม่
ซะหน่อย
แตกเลย
ได้หรอ
โอ้
อ่ะ
เอาเลย
ทำไมใส่วิกมาทำไมเธอแต่งตัวเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงมาอีกโปเต้
เออใส่กระโปรงมาทำไมอ่ะ
เออจริงใส่กระโปรงมาทำไม
เออใช่เธอใส่กระโปรง
นั่นแหละ
อ่ะ
มาทำไม
ใส่กระโปรง
เอาใหม่
เมื่อกี้เห็นไอ้ไม้ยังวิ่งเข้าไปจีบแล้วนะเมื่อกี้
เกือบแล้วอีกนิดเดียวไม่จีบแล้ว
เอออีกนิดเดียวไอ้ไม้วิ่ง
ก็
ไม่ว่าไป
แหละ
เอายังไงโปเต้ยังไงใหม่กับเกลนี่เธอไม่ต้องเลยเธอสมรู้ร่วมคิดกันใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่เหลือ
โปเต้เธอยอมรับมา
เขาบอกว่าเขาเป็นนักเรียนใหม่ชื่อปีโป้
หนูก็เชื่อหนูก็เลยเอามาแนะนำ
ว่ายังไงโปเต้ครูนึกแล้วต้องเป็นเธอเนี่ย
ก็หนูก็อยากสวยเหมือนเพื่อนนี่คะครูก็เห็นว่าหนูแบบไม่ได้ไว้ผมยาวอย่างเงี้ย
เธออยากสวยเธอก็ต้องวันเสาร์อาทิตย์แต่ในเวลาเรียนเธอก็ต้องแต่งเป็นผู้ชายเหมือนเขาครูเข้าใจเธอเป็นสาวสองอ่ะครูเข้าใจแต่เธอก็ต้องทำตามระเบียบของโรงเรียน
โรงเรียนมันไว้ผมยาวได้เนี่ยไว้เลย
ขนาดไหมยังไว้เลยค่ะ
ไว้ได้แต่เขาเป็นผู้ชายไงเขาแต่งตัวเป็นผู้ชายแต่เธอแต่งตัวเป็นกระโปรงมันผิดระเบียบเธอใช้เด็กชายอยู่เธอไม่ใช่เด็กหญิง
หนูไม่ได้ไว้หนูแค่ใส่วิกเฉยๆ แต่หนูไปขอผอมาแล้วนะคะ
เธออย่ามาอ้างผอนะ
ผอก็บอกว่าไม่ได้เลย
อ่ะสรุปเลยพรุ่งนี้แต่งตัวมาให้ถูกระเบียบเข้าใจไหม
ค่ะ
ถ้าเธออยากใส่กระโปรงนะเธอใส่วันเสาร์อาทิตย์เวลาเธอไปเที่ยวกับเพื่อนโอเคไหมวันนี้ครูจะแค่ตักเตือนนะถ้าวันต่อไปนะครูจะหักคะแนนแล้วก็เรียกผู้ปกครองเธอมาเข้าใจไหม
แม่ครูที่อย่างนี้ครั้งแรกของคนอื่นนี่ตักเตือนตักเตือนเนาะที่
ผมนี่เข้าห้องปกครองเลย
เอาปกครองตลอด
ผมนี่ห้องปกครองตลอด
ทำไมเธอมีปัญหา
เอาไปว่าแยกย้ายแล้วกันนะครูหนูไปเรียนแล้ว
เธอสองคนเหมือนกันอย่าทำแบบนี้นะจำไว้นะพวกเธอใครผิดระเบียบอีกฉันจะหักคะแนนอย่างเดียวเลยทีเนี้ย จบสักทีดิ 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 ก่อนครูจะบอกอะไรให้นะตอนนี้ครูเบื่อตากล้องมากเลยมันชอบใช้ไฟครูเบื่อตากล้องมากเลยมันชอบใช้ไฟครู
ไหน หน้า ใครๆมันก็เหมือนกันได้ไหมหน้าหนูยังเหมือนหน้าครูเลย
เออ
เฮ้ย ปีโป้ก็ปีโป้ ก็ไงต่อ ก็ไงต่อ ก็ไงต่อ
แฟนคุณฝา
นี่วันนั้นอะโปเต้ตดใครได้ยินบ้าง โปเต้ก็ร้อนตัวเลยหนูไม่ได้ตดค่ะหนูไม่ได้ตดเนี่ย
โอเคอ่ะหนึ่งสองสาม
เอาใหม่ นี่วันนั้นอะโปเต้ไม่อยู่ใช่ไหมเดี๋ยวครูจะบอก วันนั้นโปเต้ตดใครได้ยินบ้าง
ไม่ได้ยินอ่ะแต่เหม็นเหม็นมาก
โอ้โปเต้ไม่ยอมรับนะ
กูพูดปุ๊บให้ได้กลิ่นเลยนะตอนนี้
โอ้แล้วโปเต้ยังไม่มาเลยเดี๋ยวถ้าโปเต้มาถามเลยนะ
หนูไม่ได้ตดค่ะหนูไม่ได้ตด
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวโปเต้มาถามโปเต้เลยนะว่าวันนั้นโปเต้ตดหรือเปล่าแต่ครูมั่นใจว่าเป็นโปเต้
หนูไม่ได้ตดค่ะครูอุ๊ยอุ๊ย
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหม
ตอก
โป๊ะแตก
ใช่ครูเขาอะมาหาหนูแล้วเขาก็บอกว่าเขาชื่อโปเต้เอ้ย
หนึ่งสองสาม
แล้วเธอแต่งตัวเป็นผู้หญิงใส่กระโปรงมาอีกโปเต้ เอาพูดสิเอาพูดสิ
ใส่กระโปรงมาทำไมอย่างเงี้ยโอเคหนึ่งสองสาม
เออใส่กระโปรงมาทำไม
เออจริง
เดี๋ยวเดินอ่ะหนึ่งสองสาม
จำไว้นะพวกเธอใครผิดระเบียบอีกฉันจะหักคะแนนอย่างเดียวเลยทีเนี้ย จบสักทีดิจบสักทีดิจบสักทีดิ